การเดินทางของผม ความชอบของแต่ละบุคคล ที่ไม่เหมือนกัน ตื่นตั้งแต่เช้า เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมกับหมายตกปลาใกล้บ้าน พาลูกน้อยเจ้านีโน่ ซึ่งชื่นชอบเหมือนคุณพ่อ ติดคุณพ่อมากๆ กิจกรรมที่ปู่เคยสอนตั้งแต่เด็ก เราสอนให้ลูกหาปลา เราซื้อปลากิน เราได้กินปลามื้อเดียว
เปิด พอไหมครับ
แต่เราสอนวิชาความรู้ให้เขาหาปลา
พายกพอไหมครับ
เขาก็จะมีองค์ความรู้ติดตัวไปตลอดชีวิต
โอเค ใกล้มั่งไกลมั่งเอาไม่เป็นไร
การเดินทางของพวกเรา มีความสุขสนุกในแบบฉบับของเรา
ยก
ได้ดึงปลาตัวใหญ่ๆการตื่นเต้น
มากลับมาแล้ว
การท้าทายของคนวัยเกษียณ
อ่ามานี่ละเราไปละ เอาไปกลับไปยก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 
เราไม่ต้อง ร้อน ไปทุกข์ไปทรมาน หากินได้ก็
ป่าไม่เข้านะ
ใช้ในครอบครัวกินในครอบครัว
เข้ามาแล้วพ่อ อ่ามาแล้วพ่อมาละไม่เป็นไร
แบบพอเพียง มีความสุขในแบบฉบับของเรา
พี อี ลิเบต
ความจริงที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
ครับ มาแล้วพ่อมาแล้ว
เลยพูดถ่ายทอด
อ่าครับพีอี
ไปยัง เอฟซี
แปดสิบปอนด์ครับ
ชอบกดไลค์
กับเบ็ด
ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
ลิเบต เบอร์แปด
ขอบคุณทุกท่านทุกคน ขอบคุณเพื่อนนักตกปลาด้วยกัน
อ่ะพอยกมาตรงๆเลยไม่ไปหาลุงหรอกมาแล้วครับพ่อ
ที่เอื้อเฟื้อ
อ่าถูกต้องมาตรงๆ
จิตใจ น้ำใจดีมากๆ มิตรภาพ ระหว่างนักตกปลาด้วยกัน ช่วยเหลือกันและกัน ซึ้งในน้ำใจ
อ่าพอตั้งคันไว้
โปรดติดตามตอนต่อไป หมายนี้ครับ หนองเท่า อำเภอหนองม่วงไข่ จังหวัดแพร่ ปลายังกินดุอยู่นะครับ
นะนะนะเก็บเบ็ดให้หน่อยนะนะเก็บเบ็ดกันกระดิ่งอะไรกันหน่อยครับ พันพันอ่าไม่เป็นไรครับพ่อพ่อเปิดเบอร์หน่อยอ่าพ่อพ่อปิดตัวนี้หน่อยถ่ายหน่อยถ่ายเห็นตัวปูนะ ดูจับเบาๆเห็นตัวปูไหม ตัวปูไหม
เอาหัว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 เข้ามา